Don't tell me our youth is running out. It's only just begun. Don't tell me our youth is running out. It's only just begun. Don't tell me our youth is running out. It's
สิบ อันดับรถยนต์เครื่องสี่สูบที่เร็วสุดบนท้องถนน มาดูกันว่ารถยนต์เครื่องสี่สูบเร็วและแรงที่สุดบนท้องถนนมีรุ่นไหนบ้าง พร้อมกับทำความเร็วได้เท่าไหร่ จากการจัดอันดับของเว็บไซต์ Carlofi ที่บอกเลยว่าแต่ละคันนั้นไม่ธรรมดาเลยทีเดียว โดยไม่จำเป็นต้องใช้เครื่องยนต์ใหญ่โต และอาศัยเวทมนต์จากเทอร์โบ หรือปรับน้ำหนักรวมรถให้เบาลงเท่านั้น จะมีรถรุ่นไหนบ้างนั้นไปชมกันเลย เย่ อันดับ สิบ Ford Focus เอส ที ความเร็วสูงสุด สองร้อยสี่สิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมง อัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงใน หกจุดสาม วินาที Ford Focus เอส ที เข้ามาครองในอันดับ สิบ ด้วยความแรงจากเครื่องยนต์ สี่ สูบ สิบหก วี Dodge Turbo Intercooler จับคู่กับเกียร์ธรรมดาแบบ หก จังหวะ ให้พละกำลัง สองร้อยห้าสิบสอง แรงม้า สามารถทำอัตราเร่งจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตร ภายในเวลา หกจุดสาม วินาที และควอเตอร์ไมล์ ศูนย์ถึงสี่ร้อย เมตร ด้วยเวลา สิบสี่จุดเก้า วินาที โดยทำความเร็วสูงสุดที่ สองร้อยสี่สิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภายในเวลา สามสิบแปดจุดเจ็ด วินาที นอกจากเครื่องยนต์ที่เรี่ยวแรงดีแล้ว Ford Focus เอส ที ยังขับได้ง่ายในทุกความเร็ว จากการใช้ซับเฟรมและสปริงที่แข็งกว่าเดิม ทำให้การขับขี่เนียนแน่นมั่นคง สามารถเข้าโค้งได้ดีขึ้น ด้วยการช่วยเหลือของระบบพวงมาลัยไฟฟ้านั่นเอง อันดับ เก้า Mercedes-Benz เอส แอล เค สองห้าศูนย์ ความเร็วสูงสุด สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง อัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ใน หกจุดสาม วินาที Mercedes-Benz เอส แอล เค สองห้าศูนย์ มาพร้อมกับพละกำลัง สองร้อยหนึ่ง แรงม้าจากเครื่องยนต์ สี่ สูบ สิบหก วี Dodge Turbo Intercooler ที่มีทั้งเกียร์ธรรมดาแบบ หก จังหวะ และอัตโนมัติ เจ็ด จังหวะ ให้เลือกใช้ สามารถทำความเร็วจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ ภายใน หกจุดสาม วินาที ในขณะที่ทำความเร็วสูงสุด สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงภายใน สามสิบสาม วินาที นอกจากนี้ Mercedes-Benz เอส แอล เค สองห้าศูนย์ ยังมีแพ็กเกจ Dynamic Handling ให้เลือกติดตั้ง ซึ่งประกอบด้วย Active Damper ที่มีโหมดการขับขี่แบบสปอร์ตและคอมฟอร์ตให้ใช้งาน ส่งผลให้ Mercedes-Benz เอส แอล เค สองห้าศูนย์ ตอบสนองต่อการบังคับควบคุมในโค้ง และรับดูดซับแรงสะเทือนได้อย่างมีประสิทธิภาพ จากน้ำหนักของพวงมาลัยและแชสซีที่ถูกเซตมาอย่างลงตัว ทำให้มันเป็นรถที่เข้าโค้งได้ง่ายตราบเท่าที่อยู่ในลิมิตของมัน และในกรณีฉุกเฉิน คุณสามารถหยุดเจ้า Mercedes-Benz เอส แอล เค สองห้าศูนย์ จากความเร็ว หนึ่งร้อยสิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมง ให้หยุดนิ่งได้ภายในระยะทาง สี่สิบแปดจุดเจ็ด เมตร อันดับ แปด บี เอ็ม ดับเบิลยู แซด สี่ ความเร็วสูงสุด สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง อัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ใน ห้าจุดเจ็ด วินาที รถสปอร์ตเปิดประทุนสองที่นั่งจาก บี เอ็ม ดับเบิลยู คันนี้ ทำความเร็วสูงสุดได้ สองร้อยสี่สิบเก้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ด้วยเครื่องยนต์ สี่ สูบ สิบหก วี Dodge Turbo Intercooler จับคู่กับเกียร์ธรรมดา หก จังหวะ หรือเกียร์อัตโนมัติ แปด จังหวะ บี เอ็ม ดับเบิลยู แซด สี่ สามารถทำความเร็วจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ได้ภายใน ห้าจุดเจ็ด วินาที และทำความเร็วแต่ระดับ สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงภายใน สามสิบเอ็ด วินาที ด้วยม้าทั้งหมด สองร้อยสี่สิบ ตัว และแรงบิด สามร้อยห้าสิบสอง นิวตันเมตร ซึ่ง บี เอ็ม ดับเบิลยู ได้วางเครื่องยนต์ไว้เหนือเพลาหน้าเล็กน้อย ทำให้มีการกระจายน้ำหนักได้ดี และส่งผลต่อการควบคุมภายใต้รูปทรงที่มีฝากระโปรงหน้ายาวโฉบเฉี่ยว ดุดัน แฝงไว้ด้วยการขับขี่ที่สนุกสนาน พร้อมที่จะพาคุณทะยานออกไปสู่ท้องถนนได้ทุกเมื่อ อันดับ เจ็ด Audi ที ที เอส ความเร็วสูงสุด สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง อัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงใน ห้าจุดสอง วินาที Audi ที ที เอส เปรียบเสมือนจรวดขนาดจิ๋วจากเยอรมนี ที่พร้อมจะแซงหน้ารถที่มีเครื่องขนาดใหญ่ และพละกำลังสูงกว่าได้ทุกเมื่อ ด้วยเครื่องยนต์ขนาด สี่ สูบ สิบหก วี Dodge Turbo Intercooler ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ หก จังหวะ โดยผลิตกำลังได้ถึง สองร้อยเก้าสิบสอง แรงม้า และแรงบิด สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร สามารถทำความเร็วจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ภายใน ห้าจุดสอง วินาที และผ่าน หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ด้วยเวลาเพียง สิบสาม วินาที Audi ที ที เอส ใช้เกียร์อัตโนมัติแบบคลัตช์คู่ รหัส ดี คิว สองห้าศูนย์ จากเครือ Volkswagen Group ที่ให้การตอบสนองเรียบลื่น และรวดเร็ว ร่วมกับระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ ซึ่งทำให้มันมีการทรงตัวที่ยอดเยี่ยม ทั้งทางตรง หรือแม้แต่ในทางโค้ง อันดับ หก Volkswagen Golf R ความเร็วสูงสุด สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง อัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ใน สี่จุดห้า วินาที Volkswagen Golf R รถหน้าตาบ้านๆที่ดูธรรมดา แต่ไม่ธรรมดาจาก Volkswagen นี้ ติดตั้งเครื่องยนต์ สี่ สูบ สิบหก วี Dodge พ่วง Turbo Intercooler มีพละกำลัง สองร้อยเก้าสิบสอง แรงม้า และแรงบิด สามร้อยแปดสิบ นิวตันเมตร กับอัตราเร่ง ศูนย์ถึงเก้าสิบหก กิโลเมตรต่อชั่วโมงภายใน สี่จุดห้า วินาที ทำความเร็วสูงสุดได้ถึง สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ด้วยเวลา ยี่สิบเก้าจุดห้า วินาที Golf R มีเกียร์อัตโนมัติแบบคลัตช์คู่ หก จังหวะ ที่สามารถทำงานได้ดีเมื่อเปลี่ยนจังหวะด้วยมือแบบเกียร์ธรรมดา เมื่อต้องการสัมผัสถึงพลังของ Volkswagen Golf R ซึ่งในการใช้งานแบบอัตโนมัติดูเหมือนว่ามันอาจสูญเสียกำลังเล็กน้อยในการเลือกจังหวะให้เหมาะสมกับสถานการณ์ อันดับ ห้า Audi เอส สาม ความเร็วสูงสุด สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง อัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงใน สี่จุดสาม วินาที จิ๋วแต่แจ๋วน่าจะเป็นนิยามของ Audi เอส สาม ที่มีขนาดกระทัดรัด ซึ่งฝากระโปรงและบังโคลนหน้าทำจากอลูมิเนียม ทำให้มันเป็นรถสี่ประตูที่มีน้ำหนักเบามากๆ Audi เอส สาม ใช้เครื่องยนต์แบบ สี่ สูบ สิบหก วี Dodge Turbo Intercooler ที่ให้กำลัง สองร้อยเก้าสิบสอง แรงม้า แรงบิด สามร้อยแปดสิบ นิวตันเมตร สามารถทำความเร็วจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงภายใน สี่จุดสาม วินาที และทำความเร็วสูงสุดถึง สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ได้อย่างกระตือรือร้น ทั้งนี้ Audi เอส สาม จะมีช่วงล่างที่ต่ำกว่ารุ่นปกติ และใส่ยางสมรรถนะสูง พร้อมกับระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ เพื่อการควบคุมที่หนึบแน่นในโค้ง อันดับ สี่ Subaru ดับเบิลยู อาร์ เอ็กซ์ เอส ที ไอ ความเร็วสูงสุด สองร้อยห้าสิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมง อัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ใน สี่จุดแปด วินาที หลายคนน่าจะคาดไว้แล้วว่า Subaru ดับเบิลยู อาร์ เอ็กซ์ เอส ที ไอ ต้องติดอันดับรถเครื่องยนต์สี่สูบที่เร็วที่สุด ซึ่งก็ไม่น่าแปลกใจ เพราะมันเกิดมาเพื่อเป็นรถแข่งแรลลี่มาตั้งแต่แรก และนอกจากในสนามแข่งแล้ว มันมักจะไปปรากฏตัวอยู่ในภาพยนตร์ประเภทรถซิ่งทั้งหลายแหล่ด้วย Subaru ดับเบิลยู อาร์ เอ็กซ์ เอส ที ไอ ได้รับการยกย่องในด้านความเร็วนั้น ใช้เครื่องยนต์ สี่ สูบ สิบหก วี Dodge Turbo Intercooler ที่ให้พละกำลัง สามร้อยห้า แรงม้า พร้อมแรงบิด สามร้อยเก้าสิบสาม นิวตันเมตร สามารถทำความเร็วจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ภายใน สี่จุดแปด วินาที และความเร็วสูงสุดที่ สองร้อยห้าสิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งมีเพียงเกียร์ธรรมดา หก จังหวะให้ใช้เท่านั้น ช่วงล่างถูกปรับจูนเพื่อความสามารถในการเข้าโค้งแบบหนักๆได้ ร่วมกับระบบขับเคลื่อนแบบ สี่ ล้อ ที่จะพาคุณไปทุกหนทุกแห่ง ได้อย่างมั่นใจในทุกสภาวะอากาศ อันดับ สาม Mitsubishi Lancer Evolution X ความเร็วสูงสุด สองร้อยห้าสิบสี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมง อัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงใน สี่จุดเก้า วินาที Mitsubishi Lancer Evolution X จะเป็นสายพันธุ์แรงตัวสุดท้ายสำหรับตระกูล Lancer ในฐานะรถสปอร์ตสี่ประตู สมรรถนะสูงด้วยพละกำลัง สองร้อยเก้าสิบเอ็ด แรงม้า และแรงบิด สี่ร้อยหก นิวตันเมตร จากเครื่องยนต์ สี่ สูบ สิบหก วี Dodge Turbo Intercooler ที่พร้อมข่มขวัญคู่ต่อสู้ด้วยอัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในระยะเวลา สี่จุดเก้า วินาที ทำความเร็วสูงสุดได้ถึง สองร้อยห้าสิบสี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ด้วยระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ และการปรับเซตช่วงล่างมาเป็นอย่างดี ทำให้มันวิ่งผ่านโค้งได้อย่างง่ายดาย และมาพร้อมด้วยระบบช่วยเหลือการออกตัว Launch Control นั่นเอง อันดับ สอง Mercedes-Benz ซี แอล เอ สี่สิบห้า เอ เอ็ม จี ความเร็วสูงสุด สองร้อยห้าสิบสี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมง อัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงใน สี่จุดสอง วินาที มันคือ Mercedes-Benz ซี แอล เอ รุ่นธรรมดา สี่ ประตู ที่ถูกฉีดสเตียรอยด์หรือของเสริมพลังมา ด้วยเครื่องยนต์ สี่ สูบ สิบหก วี Dodge Turbo Intercooler ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติแบบคลัตช์คู่ เจ็ด จังหวะ พร้อมโหมดควบคุมการเปลี่ยนเกียร์ได้แบบเกียร์ธรรมดา ที่มีพละกำลังสูงถึง สามร้อยห้าสิบห้า แรงม้า พร้อมแรงบิดมหาศาลถึง สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร Mercedes-Benz ซี แอล เอ เอ เอ็ม จี สามารถทำความเร็วจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ภายใน สี่จุดสอง วินาที และวิ่งผ่านความเร็ว หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมงด้วยเวลาแค่ สิบห้า วินาที จนไปถึงความเร็วสูงสุดที่ สองร้อยห้าสิบสี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมง อันดับ หนึ่ง Alfa Romeo สี่ ซี ความเร็วสูงสุด สองร้อยห้าสิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง อัตราเร่ง ศูนย์ถึงเก้าสิบหก กิโลเมตรต่อชั่วโมงใน สี่จุดสาม วินาที ด้วยดีไซน์ภายนอกที่ดูเป็นรถสปอร์ตชั้นสูงจากอิตาลี ทำให้ Alfa Romeo สี่ ซี นั้นโดดเด่นไม่ธรรมดาอยู่แล้ว แต่ยังติดตั้งเครื่องยนต์แบบ สี่ สูบ สิบหก วี Dodge Turbo Intercooler ไว้กลางลำ ขับเคลื่อนล้อหลังที่มีพละกำลังเพียง สองร้อยสามสิบเจ็ด แรงม้า กับแรงบิด สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร แม้ว่าเป็นตัวเลขไม่มากนัก แต่ด้วยตัวรถที่มีน้ำหนักเพียง หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบสาม กิโลกรัม ทำให้มีอัตราเฉลี่ยของแรงม้าต่อน้ำหนักที่ดี ส่งผลให้ Alfa Romeo สี่ ซี ทำอัตราเร่งจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภายในระยะเวลาเพียง สี่จุดสาม วินาที และทำความเร็วสูงสุดได้ถึง สองร้อยห้าสิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง ด้วยเกียร์ธรรมดาแบบ หก จังหวะ ซึ่งเป็นออปชันที่ต้องจ่ายเงินเพิ่ม ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ สิบ อันดับรถยนต์ เครื่อง สี่ สูบที่เร็วสุดบนท้องถนน อย่างไรก็ดี ไม่ว่ารถยนต์เหล่านี้จะมีสมรรถนะการขับขี่ หรือเทคโนโลยีที่ดีเลิศเพียงใด ก็ย่อมมีข้อจำกัด และสิ่งสำคัญที่สุดคือ ผู้ขับขี่ไม่ควรมองข้ามความปลอดภัย ไม่ว่าจะอยู่บนรถที่ช้าที่สุด หรือเร็วที่สุดในโลกก็ตาม ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ และอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe หรือกดแชร์กันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ความรู้ NOTBAD ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ